สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภณ ปุญชุพิศาล อายุ เก้า ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนระเบียบพิทยา ผมเป็นหนึ่งในลูกที่อยู่ไกลจากแม่ตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ เพราะแม่ต้องไปบรรจุเป็นข้าราชการครูที่จังหวัดจันทบุรี ถึงแม้ตัวเราจะห่างกันแต่ใจเราไม่เคยห่างกันเลยครับ นั่นก็คงเป็นเพราะแม่มอบความรัก ความอบอุ่นให้ผมตลอดมา ไม่เคยขาดตั้งแต่ผมเกิดมา และจำความได้
เก่ง
พอผมโตขึ้นแม่คอยชี้แนะ สอนการเรียนรู้ต่างๆให้กับผม พาผมไปเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้จัก พาไปเที่ยวที่ต่างๆมากมาย เปิดโอกาสให้ผมได้เจอสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ผมสนุกมากๆเลยครับ แม่บอกกับผมเสมอว่าเราจะไม่หยุดการเรียนรู้ จงให้คุณค่าและกำลังใจกับตัวเอง ผมภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกแม่ครับ นภัสรักแม่ ตอนอยู่ที่โรงเรียน ผมตั้งใจเรียนมาก ฟังครูสอน ทำตามสิ่งที่แม่สอนไว้
โอเค แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนบ้างไหม
มีครับ ก็คือ ให้เขียนหนังสือ บางครั้งก็ให้วาดรูปครับ
อืมนะคะชอบไหมครับ
นภัสชอบครับ
โอเค ดีมากเลยแสดงนะคะของแม่เป็นเด็กดีนะเนี่ย อ่ะแล้วตอนนี้เนี่ยเวลาก็ดึกละแม่ว่านะคะควรจะรีบพักผ่อนเพื่อที่จะให้วันพรุ่งนี้นะคะจะได้สมองปลอดโปร่งพร้อมที่จะเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย โอเคนะ งั้นวันนี้เราก็ไปพักผ่อนกันก่อนนะสวัสดีครับ
โอเคครับแม่ กู๊ดไนท์ครับแม่ หลับฝันดีครับแม่ นภัสรักแม่ที่สุด
โอเคครับลูก Good night ครับลูกหลับฝันดีครับลูกแม่ก็รักลูกที่สุดบ๊ายบาย
รักแม่ เพื่อแม่ ไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณครับ